วันนี้มาติดตั้งที่นครนายกครับ จะเป็นชุดนี้เลยนะครับ แผง4แผงกับหอยโข่ง2แรง3นิ้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นแถมเป็นแผ่นเมทัลชีทให้ด้วยนะครับ นี่เลยเมทัลชีทก็กว้างๆแบบนี้เลย เมื่อกี้ลองไปนั่งดูด้านใต้นะครับคือเย็นมากครับ แล้วก็เราสามารถใช้เก็บปั๊มเก็บของได้เลย หรือว่าเราจะกั้นของเพื่อเก็บของก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลยเพราะว่าเรามีแผ่นเมทัลชีทให้นะครับ เมื่อกี้ลองน้ำตอน4โมงเย็นน้ำก็ประมาณนี้เลย วันนี้มาติดตั้งที่นครนายกโครงสร้างสวยมากครับวันนี้
นี่แดด นี่แดดตอน4 โมงนะเนี่ย แดดตอน4 โมงนะครับตอนนี้
เจ้าของถูกใจมาก นี่
ไอ้ตัวนี้มันเป็นสวน
3:59เกือบ4โมงแล้ว
นี้
สายไฟเดินสวยๆแบบนี้ให้เลยครับ ทุกจุดร้อยท่อหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มแล้วก็สายดินที่ลงกาวไว้นะครับ ร้อยท่อหมดทุกอย่างเลยนะครับ เพื่อป้องกันพวก สัตว์ครับหรือว่าพวกแมลงอะไรหนูได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ ร้อยท่อแบบนี้ให้เลยนะครับ